ชิงแชมป์โลกมวยไทยนะครับขององค์กรมวยไทยโลกครับ ดับเบิลยู เอ็ม โอ ครับ World Muay Thai Organization ครับ
เอาละ
รุ่น Flyweight หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์
ดูครับวันนี้ต่อน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบ กับ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะครับรุ้งนารายณ์มนุษย์ลูกโป่งอีกคนนะครับหนึ่งร้อยสิบห้า สิบหกนี่ก็ปล่อยไปชกมาแล้วนะครับแต่ว่าไฟนี้นี่บีบลงมาชกในพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์เจอกับเจ้าปลั๊กนะครับทางด้านนี่แหละครับแข้งซ้ายไปก่อนเลยนะครับ สถานเมืองเล็ก โอ้แต่ดูว่าวันนี้รุ้งนารายณ์นี่ไม่มีหนีนะครับชกใกล้ๆเลยครับ ต้องขยับต้องเบียดเข้าไปเรื่อยนะครับตามสไตล์ของสถานเมืองเล็กแพ้ชนะไม่รู้นะครับเอามันไว้ก่อนครับ นี่แหละครับเบียดเข้าไปแล้วก็มั่นใจนะครับไปดูการซ้อมที่ค่ายของสถานเมืองเล็กนี่เขาก็บอกว่าไฟเนี่ยเขาก็ตั้งใจนะครับแล้วก็เตรียมแก้เกมมาดีเหมือนกันก็มาดูกันนะครับว่าจะทำได้ตามที่วางแผนไว้หรือเปล่าครับ
เดินเข้าหาแล้วครับเจ้าปลั๊กบอกว่าไฟนี้ขอปลดล็อกซะหน่อยครับโอ้โหสี่ครั้งที่ผ่านมายังไม่เคยเอาชนะรุ้งนารายณ์ได้เลยครับ ได้สองปอนด์ด้วยนะครับจิ้มขวาตรงครับรุ้งนารายณ์
ส่วนสถานเมืองเล็กนี่เขาบอกว่า เขาเชื่อนะครับว่าหนึ่งร้อยสิบปอนด์จะเก่งยังไงก็โดนของเขาหนักๆก็ยุบได้ก็ต้องมาดูกันนะครับจะยุบไม่ยุบเพราะรุ้งนารายณ์เมื่อกี้ที่ผมได้พูดคุยเขาก็บอกว่าโอ้สบายมากหนึ่งร้อยสิบปอนด์นี่ไม่มียุบแน่เป็นน้ำหนักที่เขาทำได้สบายมากครับ
อืม เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักเสร็จเห็นก็หน้าตาสดใสครับกำปั้นซ้ายของสถานเมืองเล็กครับจิ้มไปเต็มใบหน้าเลยครับ
ใช่ นี่แหละครับอาวุธจุกจิกจริงๆรุ้งนารายณ์เอาละครับนี่ก้านคอโอ้เล่นของสูงอีกแล้วนะครับเคยชนะน็อกมาด้วยลูกเตะก้านคอแล้วนะครับไฟนี้นี่จะทำได้อีกหรือเปล่านะครับจะประมาทไม่ได้เหมือนกันสถานเมืองเล็กนี่เดินเบียดเพลินๆนี่ดูนะครับแข้งขวาเร็วมากครับแข้งขวาของสถานทางรุ้งนารายณ์นะครับสถานเมืองเล็กนี่ต้องเบียดต้องระวังครับ
อ่านว่าอะไร แขกสินธร
นี่มาแล้วครับซ้ายกับขวาคู่นี้ชิงกันออก
ก็ด้วยเชิงด้วยสไตล์แล้วครับรุ้งนารายณ์นี่ไปก่อนแน่นอนแล้วครับเร็วกว่าคล่องแคล่วกว่าหลากหลายกว่าแต่ว่า เรื่องหัวจิตหัวใจเรื่องความหนักครับ สถานเมืองเล็กนี่ไม่เป็นรองแล้วครับ ก่อนการชกนี่เจ้าตัวบอกว่าต้องเปิดเกมเดินให้ติดครับเพราะว่าถ้ามัวไปยืนคุยนี่เสร็จรุ้งนารายณ์แน่นอนแล้วครับเพราะว่าเขารู้ดีครับว่าจังหวะ ช้ากว่ารุ้งนารายณ์ครับดูครับยกแรกพยายามเดินไล่เข้าไปครับเน้นหมัดครับสถานเมืองเล็ก
พยายามเบียดไปเรื่อยนะครับทำยังไงก็ได้นะครับให้ทางด้านรุ้งนารายณ์นี่ยุบเจาะยางเอาแล้วครับทำท่าสะดุ้งเหมือนกันครับรุ้งนารายณ์
ต้องดูครับ
เอาแล้วครับไอ้ปักเดินออกเร็วแล้วครับสถานเมืองเล็กมีหมัดนำไปก่อน
รูปร่าง
โอ้โห
รูปร่างช่วงชกนี่ดูเสียเปรียบครับเตี้ยกว่าสั้นกว่าแต่ว่าได้หนาแหละครับได้ความหนัก เตะขาเจาะยางขว้างกระโจกครับตามสไตล์ของสถานเมืองเล็กนะครับดูครับเบียดเข้า
เชื่อว่าถ้ายืนคุยนี่ไม่เป็นการดีแน่นอนครับแน่นอนต้องเดินเข้าไปครับเตะเจาะแล้วมีกำปั้นนะครับสถานเมืองเล็กครับเดินต่อเดี๋ยวว่าดูครับมีซ้ายหน้ารบกวนเอาไว้แล้วครับโอ้โหแล้วดูเตะพับในครับรุ้งนารายณ์ถีบเอาไว้ด้วย
เรียกว่าความรวดเร็วนี่ดูได้เปรียบเลยสถานเมืองเล็กดูว่าจะช้ากว่านิดนึงนะครับแต่ก็ยังพยายามเบียดได้ลูกหนักลูกรุนแรง
ก็
จังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงอยู่กับรุ้งนารายณ์นะครับนี่นะครับไม่ยอมเป็นเป้านิ่งขยับไปเรื่อยดูวงในกดแขนไล่แขนโอ้โหดูเหลี่ยมเชิงดูการกดแขนของรุ้งนารายณ์นะครับทำได้ดีครับ
โอ้โหเหนียวแน่นหนึบมากๆเลยครับสถานเมืองเล็กตีเข่าซ้ายครับ
ก็เป็นมวยฝีมือที่ไม่แพ้เข่าครับทางด้านของรุ้งนารายณ์ครับ ข้อสำคัญของโอ้ยว่าจังหวะนี้ครับยืนขาเดียวครับจิ้มซ้ายเข้าไปที่ ลิ้นปลีของรุ้งนารายณ์ครับเสียหลักเหมือนกันครับดอกนี้นี่โดนเต็มๆจริงๆครับ ไม่รู้ว่าจังหวะนั้นจะได้เกรงกล้ามท้องไว้หรือเปล่าครับรุ้งนารายณ์
จังหวะเมื่อสักครู่นี่โอ้โหเซียนมวยนี่อื้ออึงเลยนะครับเดินเข้าหาต่อครับสถานเมืองเล็กเจอเตะตัดล่างมาก่อนอู้หมัดซ้ายลำตัวครับทิ่มเข้าไปเตะซ้ายเจาะล่างครับเตะขึ้นเหมือนกันครับพับแล้วหมัดซ้ายครับหมัดมาแล้วครับอู้แล้วระวังศอกด้วยครับ
อุ้ย มีศอกสวนด้วยเหมือนกันครับรุ้งนารายณ์ กำลังจะบอกว่าสิ่งสำคัญของคู่นี้คือพิกัดน้ำหนักแหละครับรุ้งนารายณ์ดี ก็บอกว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนี่คือสุดๆแล้วแต่ว่าไฟนี้ก็บีบลงมาอีกนิดนึงครับเพราะว่าชนะมาสี่ครั้งแล้วครับก็เลยต้องบีบลงมาหน่อยครับเพื่อให้ คู่มวยคู่นี้นี่มันน่าดูมากยิ่งขึ้นแล้วครับดูครับแข้งขวาไปครับรุ้งนารายณ์
เอาละครับยกนี้ดูว่า ทางด้านของสถานเมืองเล็กออกมาทำได้ดีชกได้ตามแผนเลยนะครับจิ้มท้องจิ้มหน้านะครับรุ้งนารายณ์โดนเข้าไปทำท่าจะช้าลงไปหรือเปล่าครับทำท่าจะหยุดนะครับแต่ว่ายังมีแข้งขวานี่สกัดเอาไว้สวยๆนี่นะครับฮุกขวาโอ้โห
โอ้ย
ตวัดก้านคอเล่นของสูงอีกแล้วครับ
โอ้เผลอไม่ได้เลยเลยครับลูกตวัดก้านคอของรุ้งนารายณ์ครับ เดินเข้าไปก็จริงครับสถานเมืองเล็กแต่ว่ารุ้งนารายณ์นี่แกโต้แบบนิ่งๆมาเลยครับถีบไว้ก่อนครับหมัดซ้าย ยังติดแขนนะครับติดบังของรุ้งนารายณ์ครับ เนี่ยเดินแล้วต้องพยายามออกให้เร็วเลยครับแต่ว่ารุ้งนารายณ์กระชิงออกมาก่อนครับบางติ๊บครับ
ครับสถานเมืองเล็กไม่สนแล้วครับเตะขาต่อยมาตามสูตรจะอู้ยดักแทงขวาครับรุ้งนารายณ์จังหวะเงื้อต่อยมาต้องระวังศอกซ้ายของรุ้งนารายณ์ครับวันนี้นี่เห็นมาหลายครั้งแล้วครับส่งสัญญาณเตือนมาครับ
สับอีกทีหนึ่งก่อนจากครับส่งเข้ามุมไปเลยหมดยกที่สองครับ ขอบพระคุณน้องกีกี้ด้วยนะครับยกที่สามว่ากันต่อครับการเดินของสถานเมืองเล็กในยกที่ผ่านมาทำให้ราคาเนี่ยตีตื้นขึ้นมาครับ
เอาละครับเรียกว่าจะหยุดไม่ได้นะครับรุ้งนารายณ์หยุดรับเยอะๆนี่ไม่ดีนี่นะครับออกมาเดินดุเหลือเกินนะครับไฟนี้รู้นะครับเป็นการวางแผนที่ถูกเลยนะครับของสถานเมืองเล็กดูว่าทางด้านของรุ้งนารายณ์ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบถึงจะทำได้แต่เขาก็มองว่าบีบครับตามที่สถานเมืองเล็กนี่ได้คาดการไว้ครับ
ครับต้องดูแล้วครับแผนของสถานเมืองเล็กจะสำเร็จหรือไม่ครับรุ้งนารายณ์เป็นคนให้คำตอบดูครับวงในรุ้งนารายณ์กดแขนได้เด้งตีขวาไปทีครับนี่ครับ นอกในชัยยาแล้วครับต้องดูครับแรงปะทะครับโดนต่อโดนแล้วเนี่ยรุ้งนารายณ์จะมีปัญหาหรือไม่ครับเพราะว่าหนึ่งร้อยสิบปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นี่เชื่อว่าต้องมีผลไม่มากก็น้อยแหละครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยตอนพักยกเห็นเสี่ยโบ๊ทเพชรยินดีนะครับเข้ามาติวเข้มให้กับทางสถานเมืองเล็กแล้วครับบอกให้ออกกำปั้นเยอะๆครับแต่ว่าโดนเตะมาฉาดเมื่อสักครู่เนี่ยอุ้ยดังดีเหลือเกินครับ
โอ้โหแข้งขวานี่เต็มแข้งเหลือเกินนะครับทางด้านของรุ้งนารายณ์สถานเมืองเล็กต้องเบียดต้องมีบังนะครับรับเยอะๆนี่ยุบนะครับเหนือคนนะครับไม่ใช่เหล็กไหลครับเอาแล้วครับพยายามเบียดโต้คืนเหมือนกันแข้งซ้าย สถานเมืองเล็กเบียดเข้าไปรุ้งนารายณ์นี่ขยับหลอกล่อนะครับดึงจังหวะแล้วหวดขวาโอ้โหซ้ายดอกนี้ทำได้ดีครับสถานเมืองเล็ก
ดูครับรุ้งนารายณ์นี่ก่อนชกนี่เจ้าตัวบอกว่าบอกเขาว่าจะชกแบบละเอียดเลยครับวันนี้จะชกให้ละเอียดยิบเลยครับ เก็บทุกเม็ดครับแล้วก็เน้นทุกดอกครับต้องดูว่าจะทำได้หรือไม่ครับแข้งขวาไปครับแม่ดีว่าบังทันครับสถานเมืองเล็กจิ้มมาซ้ายเอาแล้วครับในดูครับ รุ้งนารายณ์ไล่แขนหัวนี่มุดเลยครับเก็บคางครับ ไม่ให้พลาดโดนศอกแล้วครับดูครับมุดแล้วก็เด้งเสียบเข่า สถานเมืองเล็กแหมพยายามจะไล่แขนครับแต่ว่าจังหวะมันไม่ให้ครับกรรมการแยกออกมาก่อน
ดูว่าวงในสถานเมืองเล็กนี่ดูจะโดนกดแขนครับโดนรุ้งนารายณ์นี่กดแขนเอาไว้ทำทำอะไรไม่ได้โอ้โหโดนแทงเข้าไปยังไงครับเนี่ยทำท่าจะหยุดหรือเปล่าครับสถานเมืองเล็กโอ้โหรุ้งนารายณ์อาวุธเขานี่คมทุกดอกนะครับทั้งแข้งทั้งเข่า
ถือว่าเป็นยอดมวยรุ่นเล็กอีกหนึ่งคนนะครับทางด้านของรุ้งนารายณ์ครับเกียรติหมู่เก้า ค่ายมวยค่ายนี้ครับจันสุดใจภูมิประโคนนี่ หมายมั่นปั้นมือปั้นมากับมือแหละครับ ทำมวยด้วยหัวใจครับเอาหน้าเอาหน้าแข้งสู้กับหน้าเสือครับ ก็ถือว่าเป็นค่ายมวยคุณภาพอีกหนึ่งค่ายครับของ สายศึกเพชรยินดีครับส่งมวยดีๆระดับยอดมวยมาโชว์ผลงานต่อเนื่องครับสำหรับค่ายเกียรติหมู่เก้าครับ
เรียกว่ากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับทางด้านของเจ็ดหมู่เก้านี่แล้วก็ รักเดียวใจเดียวนะครับไม่เคยไปไหนนะครับอยู่กับเพชรยินดีตลอดแล้วก็นักมวยแต่ละคนนี่คุณภาพล้วนๆนะครับที่ปล่อยออกมา
ครับ เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับทั้งเรื่องของหัวจิตหัวใจในการรักเดียวใจเดียวแล้วก็ผลงานของนักมวยที่ทำออกมาเนี่ยโอ้ยแฟนมวยเนี่ยทราบเป็นอย่างดีครับดูครับสู้ด้วยกลยุทธ์ครับรุ่งนารายณ์สู้ด้วยกลยุทธ์โอ้โหสามดอกครับ
ดูครับโอ้โห ดูครับดักแทงแทงเด้งเลยครับ โอ้โห ดูครับแทงก็เด้งเลยครับแต่ว่าสถานเมืองเล็กไม่เป็นไรครับยังเดินได้ครับเด้งแล้วเด้งอีกไม่สนครับเดินลุยเข้าไปต่อยหมัดหมดยกก่อนครับโอ้โห
โอ้ยขออีกหน่อยได้ไหมครับหมดยกที่สาม
แม่เสียดายเวลาหมดเร็วไปหน่อย
นะครับแต่ทำไม่ได้โดนไล่แขนโดนกดแขนเอาไว้นี่แหละครับต้องมีหมัดนี่นำร่องเป็นใบเบิกทางไปก่อนนะครับ
ดูครับสถานเมืองเล็ก
โอ้โหดูดูทางด้านของรุ้งนารายณ์ดูการไล่แขนของเขากดแขนนี่นี่แหละครับมวยฝีมือนะครับแต่วงในทำได้ดีครับ
เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวมีศอกให้เห็นแล้วครับจังหวะไล่แขนเสียบเข่ากันเพลินๆครับดูครับศอกใครจะมาก่อน โอ้โหต้องบอกว่าทั้งคู่นี่ทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมมากๆครับแข้งขวารุ้งนารายณ์สารเมืองเล็กพยายามต่อยซ้ายครับเอาครับเน้นหมัด รุ้งนารายณ์ล็อกเลยครับประชิดตัวล็อกเลยครับกันหมัดกันศอกไว้ก่อนครับดูครับล็อก ล็อกหาจังหวะหาจังหวะสอดสอดแหมสอดไม่ได้กรรมการแยกเลยครับแบบนี้
ต้องลุยต่อแล้วครับสถานเมืองเล็กครับเช้าถึงเย็นถึงครับลูกตื้อเท่านั้นที่จะครองโลกครับดูสิหูเดือดเอาศอกมาครับสถานเมืองเล็กมีศอกมาแล้วครับ
นี่แหละครับ แล้วก็เริ่มจะทำได้ดีนะครับศอกก็โดนเข้าไปเนี่ยรุ้งนารายณ์จะหยุดจะนิ่งไม่ได้ต้องโต้เอาเลยครับตอนนี้เครื่องเครื่องเริ่มติดแลกกันอาวุธไม่มีใครยอมใครจริงๆนะครับถึงตอนนี้นี่เกมนี่โอ้โหถือว่าสู้กันสนุกเหลือเกินครับคู่นี้
โอ้ทำไมชกกันสนุกแบบนี้ครับอุ้ยแซงเข่าซ้ายของรุ้งนารายณ์ครับกรรมการจับแยกออกมาก่อนเดินต่อครับแทบจะวิ่งเข้าหาแล้วครับสถานเมืองเล็กเจอแข้งไปหมัดซ้ายลำตัวคืนครับแทงเข่าขวาแทงได้อีกไหมแทงได้อีกไหม
ดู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 รุ้งนารายณ์ครับไล่แขนสามเล็กเสียบโอ้ยโอ้ย้
ตีไม่ตี โอ ย
ศอกซ้ายไปเลยครับโอ้ย
ใครจะไปเชื่อ
ไม่น่าเชื่อครับศอกเดียวครับล่นเลย
เห็นพยายามอยู่นานแล้วนะครับจังหวะศอกของสถานเมืองเล็ก
โอ้โห เอาแล้วครับเกมเปลี่ยนครับแบบนี้ครับ
เอาเลยครับเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วครับตอนนี้ไล่ขยี้แล้วเอาเลยครับรุ้งนารายณ์ต้องพยายามเบียดสู้คืนแล้วครับตอนนี้โดนนับไปแล้วนะครับสถานการณ์นี้ตกเป็นรองโอ้ทีเดียวโป๊ะเดียวนี่หล่นเลยครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้เลยครับเปลี่ยนเสิร์ฟมาอยู่ที่น้ำเงินสิบห้าช่วงตัวเลยครับศอกเดียว
โอ้โห ว่าสถานการณ์รูปเกมนี่คุมไว้ได้ดีแล้วนะครับทางของรุ้งนารายณ์แต่ว่ามาโดนศอกครับ ศอกซ้ายของซ้ายเมืองเล็กครับนี่แหละครับน้ำหนักครับพอเบียดไปแล้วบี้ไปแล้วปะทะไปแล้วครับเริ่มจะเห็นผลครับบังลี
เอาเลยครับโดนไปทีเดียวนี่ดูทำท่ายุบทำท่าย่นยอมไปเลยหรือเปล่าเอายังครับเรียกว่าไล่แขนพยายามนะครับโอ้โหแข็งแรงเหลือเกินไฟนี้นี่ถือว่าสถานเมืองเล็กนี่โดนไปเยอะนะครับแต่ไม่มียุบไม่มีย่นเอาเลยครับเบียดเข้าไปจิ้มท้องนี่เลยครับโดน จุดแรกเลยเนี่ย
อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับยังเหลืออีกยกหนึ่งนะนี่ปลายปลายยกที่สี่ครับเหลือประมาณสิบวินาทีสุดท้ายครับเอาเตะซ้ายหลุดไปครับ
ต้องเปิดเกมเดินแล้วครับทางด้านของรุ้งนารายณ์ครับเพราะว่าโดนนับไปแล้วครับเกมมันเปลี่ยนไปหมดแล้วครับโอ้ยศอกกลับหิรัญม้วนแผ่นดินครับแม่สวยงาม อาจจะโดนไม่เต็มแต่ต้องชื่นชมครับกล้าคิดกล้า
เกอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ดอท คอม Tiger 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 เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ดอท คอม เงินพร้อมโอนไม่ขัดข้อง เล่นเดือนเดียวได้เงินเต็มห้อง เดินไปเดินมาได้เงินเป็นฟอน เว็บ Tiger เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ดอท คอม มวยไทยแทงตอนชกได้ เว็บมวยอันดับหนึ่งของคนไทย บอนบาคาราฝากถอนโอนไว มันคงยี่สิบสี่ชั่วโมงโคตรโดนใจ Tiger Tiger
มีทีเด็ดต้องดูครับสามนาทีที่เหลือจะเป็นอย่างไรครับ
ยกสุดท้ายครับมีเข็มขัดเป็นเดิมพันด้วยเอาแข้งขวาครับรุ้งนารายณ์เดินเข้ามาครับ
แม่พอรุ้งนารายณ์
ระบบป้องกันตัวของสถานเมืองเล็กว่ายังไงครับ
พอรุ้งนารายณ์โดนนับไปนี่คิดถึงพี่มีแน่เลยบางลีเมื่อเมื่อกี้นี่มาบอกว่ามีนกเมียน้อยนี่จำนำให้หมด
ใช่
ทั้งเมียน้อยทั้งเมียหลวงตอนนี้ไปหมดละ
อือหือโชคดีนะผมเป็นคนรักเมีย
เอาละครับตอนนี้เบียดเข้ามานี่นะครับทางด้านของรุ้งนารายณ์มีต่อยหมัดนะครับต่อยหมัดแล้วก็พอเผลอๆนี่ตวัดบนเลยครับหวังก้านคอ
คู่เอกคู่นี้เฮี้ยนเหมือนเสกสรรเมื่อวานไหมเซียนทุกสำนักนี่ปากกาแทบหักเลยนะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้รุ้งนารายณ์พยายามเร่งเกมครับ
เออ
นานๆจะเห็นรุ้งนารายณ์เปิดเกมเดินเข้าหาคู่ต่อสู้แบบนี้ครับหนึ่งสอง ยังพอได้ลุ้นครับหมัดขวาโอ้โหสถานเล็กมีศอกซ้ายคืนไปครับ
เอาละครับแต่ผมดูว่าพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์เนี่ยรุ้งนารายณ์ก็ไม่หมดนะครับมาถึงขณะนี้ก็ยังต่อยได้ดีนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่ามาพลาดโดนศอกเท่านั้นนะครับทำให้เกมนี้เปลี่ยนไปเลยครับ
โอ้สงสัยคู่นี้ห้าภาคน่าจะไม่พอแล้วล่ะครับ
ต้องมีอีกแน่นะครับไฟต่อไปนี่ต้องมีแน่อาจจะเป็นไฟหน้าหรือไฟต่อไปก่อนต้องคอยติดตามครับ แต่ว่ากี่ครั้งก็สนุก
เหลืออีกนาทีกว่าๆนะครับแต่ว่าสปิริตนักกีฬาครับแต่นวมสงบศึกแล้วครับ เป็นกำลังใจให้ผู้ชนะแล้วก็ยินดีเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้แล้วก็ยินดีผู้ชนะด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอครับมีการประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งบนเวทีนะครับ
ครับ ดูว่าทางด้านของสถานเมืองเล็กก็มั่นใจทางด้านของรุ้งนารายณ์เองนี่ก็น่าจะยอมสงบศึกแล้วนะครับตอนนี้
เอาละ
เปลี่ยนเกมจริงๆนะครับศอกเดียวนี้เปลี่ยนเกมได้เลยนะครับทางด้านของสถานเมืองเล็ก สับเข้าไปนี่เต็มคางนะครับ เอาละครับไฟที่หกน่าจะตามมานะครับสำหรับคู่นี้ ทีเดียวรู้เรื่องเลย เอาละครับตอนนี้ก็รอเวลานะครับรอ ระฆังหมด ยกสุดท้ายอย่างเป็นทางการแล้วก็การตัดสินนะครับเดี๋ยวจะมีการประกาศคะแนนนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับ
ปรวัตรแขกสินธรและอีกหนึ่งเสียงก็คือ สี่สิบเจ็ดต่อ สี่สิบเก้า หนึ่งเสียงนะครับผู้ชนะคือสถานเมืองเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่
ขอเสียงปรบ